ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผมนะครับ เค ที โอ by Academy ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับ มาดูเทคนิคนะครับ มาดูงานคัดหรืองานตัดในแนวของทรงผมผู้ใหญ่ หรือเป็นกึ่งของทรงฟาร่าสั้นนะครับพอยแรกจุดแรกนะครับอ๊อดมีการใช้คลิปหรือหนีบลักษณะของกรอบของทรง ความหมายก็คือตัดในโซนของทิศด้านจร เก็บขอบปลายชายแนวหรือลักษณะของจรตามที่กำหนดนะครับ เสร็จแล้วเรามาโค้งมนตามโครงสร้างสีละลายแนว ความหมายก็คือจากที่เราคัดเราตัดจรเสร็จแล้วเรามาไล่ในโซนของซิกด้านหน้า ให้อยู่ระดับของคิ้วนะครับ ขอบปลายชายแนวเราเชื่อมต่อในโซนของซีกด้านจรนะครับ การพลิกมือหรือการสะบัดคัด เพื่อต้องการให้ปัดหรือไล่ลายชายแนวให้กัดปัดหรือกึ่งของสวอนให้ออกมาได้สวยงามนะครับ เทคนิคของงานคัดหรืองานตัดในแนวของทรงฟาร่าสั้นความหมายของอ๊อดก็คือการที่เราคัดเราตัดเราแบ่งชั้นเพื่อไล่กรอบลายชายแนวหรือลักษณะของปลายชั้น ให้รันชั้นหรือเป็นถึงของสโตปเพื่อไล่ลายแนวหรือลักษณะของการสวอนหรือการปัดหรือการเบิ้ลขึ้นไปนะครับ การทำงานนะครับอ๊อดวางกรอบลายชายแนวในส่วนของทิศด้านหน้าได้ยิงลักษณะของนะครับปลายหรือกึ่งกลางใบหู สอง เราเชื่อมต่อในลักษณะของหลังหู สาม นะครับเรายกฉากวางลายวางแนวตามกรอบของทรงตาม crown area รูปมงกุฎรูป heart หรือลักษณะของโหนกผมนะครับ เสร็จแล้วอ๊อดขยับมาในโซนปีกของซีกด้านซ้าย guideline เกณฑ์หรือตัวที่เราวาง pattern ในโซนของซีกด้านขวา เราขยับมาในโซนของซีกด้านซ้าย guideline ลายแนวหรือลักษณะของความทุยอย่าลืมนะครับ เรากดหรือวางหวี หรือลักษณะของการสร้างในลักษณะของโหนกหลัง หรือลักษณะของความทุย การเชื่อมต่อก็คือการไล่จากโซนหลังหู โค้งมนนะครับตามโหนกผมหรือ crown area รูปมงกุฎรูป heart ในโซนของซีกด้านหลัง หรือลักษณะของความทุย การเดินกรรไกรหรือการสะบัดคัด หรือการปัดลายชายแนวให้ปลายหรือไล่ในกึ่งของสวอน อันนี้ก็คือเป็นหัวใจหลักในงานคัด หรืองานตัดในแนวของสวอนหรือเป็นกึ่งของนะครับทรงฟาร่าสั้นนะครับ ครับวันนี้ผมออสนะครับ สมจิตจิตภักดีหรือ เค ที โอ by Academy เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงานเอารูปลักษณ์ของงานคัดหรืองานตัดในแนวของทรงฟาร่าสั้นนะครับ มาเผยแพร่มาแชร์ สี่ ช่องทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเดียว เพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถเข้ามาศึกษาและพัฒนาได้นะครับ จากขอบลายชายแนวหรือลักษณะของทรงที่อ๊อดคัดหรือการตัดในลักษณะของวางรูปกรอบ จากขอบลายชายแนวในส่วนของซีกด้านหลังที่เราโค้งมนตามโครงสร้างสีละลายแนว จากการเก็บลักษณะของงานเชื่อมต่อในโซนปีกของซีกด้านซ้าย ปลายแนวหรือโซนของซีกด้านขวา เราดึงเข้ามาหาในลักษณะของรูปมงกุฎรูปพาร์ทในโซนของโหนกหลัง อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคเป็นการทำงานหรือการวาง part แนวแนวของพาชั่น สวยนะครับหรูเก๋เท่นะครับในสไตล์ เค ที โอ Academy แล้วออสจะมีแผนนะครับ สี่ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว เพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านทาง TikTok เพียงท่าน add นะครับ เอคม S O M J I T นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok นะครับอาจจะดูตั้งแต่ตอนแรกคืองานคัดหรืองานตัด ตอนที่สองก็คืองานเซตหรืองานเก็บทรงตอนที่สามก็คืองานเซตจัดทรงในกลุ่มของสวอนนะครับ ครับเพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านอยากจะศึกษาอยากพัฒนาเพียงท่าน add เอกมครับ S O M J I T นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok นะครับส่วนทาง Facebook Live Everyday แต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสารเอารูปแบบต่างๆ มีการแพรนะครับหรือมีการแชร์ไปทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับเพื่อนน้องตลอดจนหลายๆท่านที่เข้ามาท่านก็สามารถเรียนรู้หรือพัฒนาเอาหลักการของการทำงานในรูปแบบของออสสมจิตหรือดิสพักดีหรือเคโตครามีได้ทุกสี่ช่องทางนะครับเสร็จแล้วเรามาดูเทคนิคของงาน blow งานไดหรือเป่าเซตหรืองานจัดทรงในรูปแบบของงานไดหรือการเซตทรงในกึ่งของฟาร่าในแนว hair freestyle จบงานเดี๋ยวเรามาม้วนนะครับหรือทำหลอดรอนหรือเป็นกึ่งของ cooling ให้ปัดหรือสวอนออกมาครับเพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอาจจะเป็นความสำเร็จครั้งหนึ่งนะครับที่ออสประสบความสำเร็จความหมายก็คือออสได้ชนะเลิศนะครับตัดผมหญิงหรือเป็นผมหญิงแห่งประเทศไทยนะครับเป็นตัวแทนไปแข่งที่โวโรนาหรือที่อิตาลีนะครับหรือลักษณะของเมืองคานหรือคาแนลที่ฝรั่งเศสหรือรอสเตอร์ดัมนะครับหรือประเทศเนเธอร์แลนด์หรือเป็นเฮลซิงกิฟินแลนด์ตลอดจนถึงลาสเวกัสนะครับสหรัฐอเมริกาออสนำพานะครับเอาเทคนิคของงานนะครับที่ไปศึกษาไปพัฒนาเอาหลักการมาแผนสี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวเพื่อนน้องหลายๆท่านที่เข้ามาท่านก็สามารถศึกษาและพัฒนาไปคู่ๆกันแล้วออสยังมีทางช่อง YouTube นะครับหรือลักษณะของทางช่อง Facebook Live เอฟ ดี หรือลักษณะของทางช่องเรียวนะครับเพียงท่านศึกษาหรือพิมพ์คำว่าอาจารย์ออสนะครับสอนตัดผมทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถที่จะ replay กลับไปกลับมาดูแล้วดูอีกได้นะครับทางช่อง YouTube อาจจะเป็นนะครับที่ออสไปศึกษาเรียนรู้นะครับออสเอาหลักการของการพัฒนาในหลักการต่างๆอาจจะเป็นงาน change color นะครับความหมายก็คืองานทำสีหรืองานทำเคมีในกลุ่มของ L'Oreal de Paris ออสได้มีโอกาสดีกว่านะครับไปศึกษาไปพัฒนาที่ฝรั่งเศสนะครับออสไปจบที่นะครับ <coughs> ยินหลุยส์ดิฟรอนนะครับหรืออเล็กซองเดอปารีสนะครับหรือเป็นนะครับ L'Oreal de Paris นะครับหรือเป็นตัว master ออสเอาหลักการในการทำกึ่งของเคมีนะครับความหมายของออสก็คือการที่เราเรียนรู้ในกึ่งของมีเคมีหรือแนวของคริสเตียนนะครับเรามาพลาดหรือมาเอาเทคนิคต่างๆอาจจะเป็นงานลักษณะกึ่งของ color นะครับอาจจะเป็นงานแข่งงานโชว์ตลอดถึงงานแฟชั่นนะครับหรืองานสอนออสมาแผนนะครับสุดท้ายออสยังมีน้องใหม่นะครับมาแรงคือตรงช่องเรียวตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้างเชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพ เข้ามา present นะครับหรือ content งานกันได้ตรงช่องเดียว ผมเชื่อนะครับหลายท่านนะครับมีศักยภาพมีการทำงานที่โดดเด่นอยู่แล้ว ความหมายของออสก็คือท่านมีความสามารถแล้ว ถือว่าเรามาแบ่งปันหรือมาแชร์หรือให้น้องให้เพื่อน ตลอดจนแขนงของสายวิชาชีพนะครับ เราจะได้ไปคู่ๆกันนะครับ สุดท้ายเรามาจบในการ blow การไดร์หรือการเป่าเซตหรืองานจัดทรงนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ เรายังมีอีกตอนหนึ่งก็คือเทคนิคของงานเซตหรืองานจัดทรงในแนวของทรงฟาร่านะครับ หรือเป็น hair freestyle การ blow การไดร์ก็คือการเป่าให้แห้งนิดหนึ่ง การม้วนหรือการทำ cooling หลอดลอนก็คือการทำ สวอน เพื่อให้ทรงหรือลักษณะของการอยู่ตัว อันนี้ก็คือแนวทางดีกว่านะครับ ครับวันนี้ผมออสนะครับ สมจิต ดิษภักดีนะครับ หรือ เค ที โอ by Academy ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผมนะครับ เค ที โอ by Academy กันอยู่ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูเทคนิคของงาน blow งานไดร์หรืองานเป่าเซตออสไดในโซนของซีกด้านซ้ายนะครับได้กึ่งลักษณะของหลอดลอน หรือเป็นแนวของ cooling นะครับ หรือเป็นหลอดเป็นลอน หรือลักษณะของทรงนะครับ อันนี้ก็คือการไดที่เป็นลูกนะครับ ความหมายก็คือไดเป็นหลอดเป็นสปริงออกมาว่าเราเราเซตนะครับ หรือเราจะทรงทรงหลอดลอนก็จะออกมาได้สวย ส่วนนะครับความศีรษะหรือลักษณะของด้านหลังก็จะออกมาได้ทุยตามสมใจนึกนะครับ เป็นการเรียนรู้นะครับ หรือเป็นการเอาแขนง หรือเป็นการเอาความรู้ที่ออสและทีมงานนะครับมาเผยแพร่นะครับ วันนี้เราและทีมงานตลอดจนสี่สายทางนะครับ ก็ขอเช่นเดียวกันนะครับ เราจะพบกันนะครับ แล้วเราจะเจอกันนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผมนะครับ เค ที โอ เค ที โอ by Academy หรือนะครับทางช่อง YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ พิมพ์คำว่านะครับ อาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผมนะครับ ทาง YouTube นะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถที่จะศึกษานะครับ หรือพัฒนานะครับ หรือจะเอาหลักการนะครับ อาจจะเป็นงานกึ่งของงานเคมี ความหมายของออสก็คืองาน change color หรืองานทำสี ตลอดจนถึงงานลักษณะของงาน permanent หรือดัดนะครับในลักษณะของการเพิ่มเนื้อผมให้หนา หรือ rebonding นะครับ หรือเป็นกึ่งของ straight อาจจะเป็นหลัดลักษณะของปลายแล้วยืดโคนนะครับ เป็นแนวของดิจิตอลนะครับ หรือเป็นแนวของ soft curl นะครับ หรือเป็นแนวลักษณะกึ่งของ rebonding ที่เราสามารถที่เป็นกึ่งในลักษณะกึ่งของเคราตินที่ออกมาได้แนวกึ่งของธรรมชาติ เป็นหลักการดีกว่านะครับที่ออสและทีมงานนะครับ ตลอดจนทุกท่านนะครับ สามารถที่จะมาศึกษาหรือมาร่วมนะครับ หรือพัฒนากันได้ นะครับ การ blow การไดร์หรือการเป่าเซตหรือการจัดทรงจะออกมาได้เด่นชัดนะครับ จะเห็นนะครับขอบลายชายแนวหรือการปัดหรือเสยออกมาได้สมบูรณ์แบบครับวันนี้ผมและทีมงานสี่สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ แล้วเราจะพบกันนะครับ
ครับหลังจากที่เราคัดนะครับหรือตัดนะครับในแนวของทรงผมผู้ใหญ่หรือเป็นกึ่งของสวอนหรือเป็นฟาร่าสั้นนะครับนะการทำงานในรูปแบบของงานเซตหรืองานจัดทรงในแนวของผู้ใหญ่เนี่ยออส apply หรือดัดแปลงมาจาก school หรือมาจากโรงเรียนนะครับ เสริมสวยนะครับ หรือสอนตัดผมตัดเสื้อนุชนาถนะครับ บางลำพูบางของผมของอาจารย์นุชนาถสิทธิโสเดชออสเป็นครูนะครับ สอนอยู่เสริมสวยอยู่ ห้าสิบ ปีนะครับ อยู่แผนกเสริมสวยนะครับ การทำงานในแนวของเสริมสวยเนี่ยเราทำทุกอย่างตัดซอยหญิงนะครับเกล้าผมแต่งหน้าเซตหรือจัดทรงในแนวของสิ่งต่างๆนะครับ ตลอดจนนะครับการเรียนรู้ในแขนงของสายวิชาชีพอย่างอื่นนะครับ ครับสุดท้ายนะครับเรามาดูดีกว่านะครับออสใช้หลอดใช้ลอนหรือใช้ cooling หรือการม้วนนะครับ หรือลักษณะของการอบเสร็จแล้วออสมาแกะในลักษณะของรูออกนะครับ แล้วก็มาใช้แปรงนะครับ หรือหวีนะครับ ปัดหรือลักษณะของงานเสย หรือลักษณะของความทุย เป็นการทำงานนะครับ หรือเป็นการเทคนิคนะครับที่ออสและทีมงาน เค ที โอ by Academy เอาความรู้เอาแขนงของสายเสริมสวย หรือแนวของทรงผมผู้ใหญ่นะครับ มาแผนสี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว เพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจนะครับ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ที่น่ารักเป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไปในงานสอนหรืองานแบ่งปันหรืองานแชร์นะครับ และอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวเพิ่งไปไหน เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของงานคัดหรืองานตัด เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของงานไดหรือเป่าเซตหรืองานจัดทรง เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของงานทำทรงในแนวของนะครับฟาร่าสั้นหรือเป็นแนวของทรงผมผู้ใหญ่ในแนวของ Hair Free Style นะครับ ครับวันนี้ผมออสนะครับ สมจิตดิษภักดีหรือ เค ที โอ by Academy เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงานมีการแผนสี่ช่องทาง TikTok เพียงท่านแอดนะครับ A กลมครับ S O M J I T นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมาดูแล้วดูอีกได้ แล้วออสยังมีการกันแพนไปตรงช่อง Facebook Live Everyday นะครับ แต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสารเอารูปแบบต่างๆจากเพราะว่าออสเคยไปศึกษาเรียนรู้นะครับที่ในและต่างประเทศอังกฤษฝรั่งเศส อิตาลีอเมริกานะครับออสนำพาเอาเทคนิคของงานทำงานในแนวนะครับของการเซตหรือการจัดทรงในแนวต่างๆ ในแนวของอลิซาเบธเทเลอร์นะครับมาเผยแพร่หรือมาแชร์นะครับ แล้วออสยังมีทางช่อง YouTube นะครับเพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่าน เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดนะครับสอนตัดผมนะครับทาง YouTube นะครับแล้วออสยังมีน้องใหม่นะครับมาแรงคือตรงช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพ เข้ามา present หรือ content งานกันได้ตรงช่องเรียว จบงานนะครับออสมาฉีด hair spray หรือการล็อกทรง เพื่อให้ทรงหรือลักษณะของทรงออกมาได้อยู่ลักษณะของทรงให้มองถึงความสวยงาม วันนี้ออสใช้เป็นสเปรย์ฝุ่นของดิปโซนะครับหอมกลิ่นหวนชื่นชื่นใจนะครับและสามารถที่จะเคลือบเงา หรือเป็นประกายของลักษณะของเส้นผมได้ อย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์ดิปโซที่ออสใช้นะครับ ส่วน color cream นะครับก็เป็น Top Secret นะครับหรือเป็นงานสีผมในลักษณะของการบำรุงหรือการเชื่อมในลักษณะของการนะครับเป็นลักษณะเคราตินนะครับ อันนี้ก็คือหลักการนะครับ ครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจน สี่ สายทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผมนะครับ เค ที โอ by Academy กันอยู่ แล้วเราจะพบกันนะครับ แล้วเราจะเจอกันนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผม และอย่าลืมนะครับ หลายท่านเข้ามาแล้ว อยากจะศึกษานะครับ อยากจะเรียนรู้อีก อย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษา และก็เรียนรู้ได้ตลอดนะครับ สี่ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเดียว ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ สุดท้ายเรามาจบงานโดยการตกแต่งในลักษณะของงานกันคิ้ว เพื่อแต่งขอบปลายใจแนวหรือทรงออกมาได้สวย ว้าวแม่เจ้านะครับ เสร็จแล้วจะเห็นนะครับ ทรงด้านหลังนะครับเป็นสวอนหรือลักษณะของความทุยออกมาได้เด่นนะครับ คุณพี่เขาบอกว่า very good นะครับ <laughs> ดีมากๆนะครับ ก็คือดีใจนะครับนะ เราทำไปแล้วนะครับ มีการตอบรับหรือมีการชื่นชมนะครับ อันนี้เราก็ขอขอบคุณนะครับ ครับวันนี้ผมและทีมงานจะกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ แล้วเราจะ